เสน่ห์ของทีมบางกอกกลาสทุกนัดที่แข่งที่ลีโอสเตเดียมคือพวกเธอ แต่คนที่ดูทีวีบอกโอ้โหเห็นหน้าไม่ชัด แฟนบอลที่อยู่ในสนามก็บ่นว่าโอ้เห็นแต่หลังสวยๆ วันนี้จัดไปจัดเต็ม Rabbit Girls กองเชียร์ที่สวยที่สุดในไทยลีก
โอลาโอลา
โอเลโอเล
โอลาโอลา
โอลา คุณผู้ชมครับ คือคนส่วนใหญ่จะจะโชว์ไม่ค่อยดีนะฮะ จะเห็นแต่ขอโทษจะเห็นแต่ก้นพวกเธอนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยสาวๆที่ยืนอยู่กับผมก็คือ Rabbit Girls พวกเธอจะอยู่ตรงนั้นเขาเรียกโซน S ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โซน S ผู้ชายเป็นพันก็จะผิดหวังนะครับ เพราะจะเห็นแต่แต่ช็อตเมื่อกี้ ทุกปีสโมสรบางกอกกลาสจะมีสาวๆมาสมัคร สี่ห้าร้อย คน เหมือนนางงามประจำสโมสรฟุตบอลคุณผู้ชมครับ สี่ห้าร้อย คนเหลืออยู่แค่ สิบสี่ คนเท่านั้นเอง และนี่ก็คือ สี่ คนนะครับ เพราะอีก สิบ คนนั้นลาออกไปแล้วนะครับเอาไม่ใช่นะไม่ใช่เอาไม่ใช่อ่าออกเราไปทำหน้าที่นะครับอ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
ไม่ใช่ ยังค่ะยัง ลงไปทำหน้าที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ และพี่เกิลจุ๋มจิ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ Rabbit Girl หนูนาค่ะ
สวัสดีค่ะ Rabbit Girl ใบปอค่ะ
คนนี้ล่ะคะ
สวัสดีค่ะ Rabbit Girl ส้มจี๊ดค่ะ
อะไรที่ทำให้เข้าวงการนางงามของบางกอกกลาสคะ
อะไรที่ทำให้เข้ากันอาจจะแบบด้วยที่แบบว่าตัวเองเป็นคนแบบมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะก็คือเข้ากับคนง่ายเป็นคนสนุกสนานเฮฮาค่ะ
ครับ
ซึ่งมันตอบโจทย์มันเป็น character ของกระต่ายแก้วของบางกอกกล๊าสของเรานั่นเอง
ตอนมาคัด
ค่ะ
เขาคัดยังไงต้องใส่ชุดว่ายน้ำไหม
โอ้ยนั่นไม่ใช่
อ๋อไม่มีไม่ใช่อ่าแต่ว่าต้องทำ
เขาก็ให้เราเป็นแบบนี้ค่ะ เสื้อปกกางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบ
อ่า ครับผม
เข้าไปแคส
อืม ครับ
เขาก็จะถามว่า คุณเชียร์บอลไหม คุณเชียร์ทีมไหน ทีม
ตอนนั้นตอบว่า
เชียร์ค่ะ
และเชียร์ทีม
เชียร์บาร์เซโลนา
โอ้โหเชียร์บาร์เซโลนา
ใช่ ตอนนั้นนะคะ
ลายนะเธอ
ใช่ <laughs> เราไม่มีอะลิเวอร์พูลเพราะว่าเรารู้ว่าแฟนคลับเขาเยอะ เราไปเชียร์ที่อื่นดีกว่า
อ่า
เชียร์ลีกอื่น
อ่า
ใช่ เราไม่เชียร์ลีกอังกฤษ
ฉลาดด้วยอ่าเบอร์สิบบาร์เซโลนาใคร
โอ้หนูไม่ได้ดูนานเลยเนี่ยตั้งแต่มาที่นี่
โกโกโกบีจีชื่ออะไร
โกบีจีเหรอนาริสค่ะ พี่เต้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับผมยังไม่รู้เลยนะครับว่านาริสชื่อเต้ยนะฮะผมเรียกแต่ว่าหัวทองหัวทองกันนะ
ก็เนี่ยไงคะก็คือพอเรามาดูลีกไทยปุ๊บแล้วก็เนี่ยแหละเชียร์เราก็ใช่เราสนใจมากขึ้น
นี่แหละฮะบอลนอกแค่สะใจสาวไทยอยู่ในสายเลือด
ใช่ ถูกต้อง
สาวไทยอยู่ในสายเลือด มาคุยกับหนูนาดีกว่าหนูนาบอกว่าเรียกว่า
ค่ะ
Rabbit Girls เรียกพิตตี้โดนตบคาปทุมธานีนี่เลยนะฮะทำไม
ค่ะ บางกอกกล๊าสเราไม่ได้จ้างพริตตี้ค่ะเราจ้าง
ถูกต้อง
Rabbit Girl เพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสโมสร ค่ะในการแบบโปรโมทไม่ว่าจะเป็นสินค้าของสโมสร
ครับ
หรือว่าจะเป็นแบบการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพวกเราเป็นกองเชียร์
เป็นพรี
เป็นกองเชียร์เป็นพรี
ใช
เป็นแบรนด์
่
เซนเตอร์เป็นทูตเป็นหัวหน้าเชียร์รู้ทุกอย่าง
แอมค่ะ
พรุ่งนี้จี๊ดต่อนะจ๊ะ
ล้มอะไรนักหนากระดูกปอกปะเนี่ย